สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามาสวนทุเรียนนะครับ ทีนี้มาดูสวนทุเรียนที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ ตัวนี้ครับ ต้นทุเรียน 3 ขาอย่างที่เคยพูดแล้วก็เคยทำคลิปก่อนหน้านั้นประมาณ ปี กว่าหรือว่า2 ปีจำไม่ได้แล้วนะครับ ที่เราได้ปลูกไอ้ต้นทุเรียนบ้านอยู่ข้างๆหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยก็คือ3ต้นนะครับ ทีนี้พอถึงเวลาประมาณ เกือบ2 ปีมั้งครับผมก็ได้ทำการเอาต้นทุเรียนบ้านข้างๆเนี้ย3ต้น เราก็มาทาบกิ่งกับต้นแม่นะครับต้นพันธุ์ดีต้นทุเรียนหมอนทองนะตัวนี้ นะครับ ทีนี้ก็ได้ทำการทาบกิ่งไปแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ2 เดือน กับ10 วันนะครับเนาะ ก็ถือว่าใช้เวลา นานเหมือนกันนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ ทีนี้2 เดือนตัวนี้ครับ สังเกตไหมครับตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นเนื้อเดียวกันผมคิดว่าน่าจะติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูแผลว่า ของต้นทุเรียนที่เราทาบกิ่งตัวนี้ครับติดโอเคหรือยังนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้เราก็ ใช้เชือกในการยึดตรงนี้ครับต้องการที่จะให้ต้นทุเรียนบ้านตัวนี้ยังโน้มเอียงไปทาง ต้นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ นี่ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องหา ที่เรา พัน พลาสติกว่าอยู่มุมไหนแล้วก็ ทำการทวนจากของที่เราทำทาบกิ่งนะครับ ต้องหานะครับอ๋อ เนี่ยครับ โอเคเจอแล้ว นะครับ ก็ดึง นะครับ เดี๋ยวก็ทำการ ทวน ก่อนหน้านั้นก็คือเรา ทาบกิ่ง แล้วก็พันนะครับอันนี้เราก็ ย้อนไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มันติดไม่ติดหรือว่าเน่า นะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับ เน่าก็จบเลย พลาสติกพันเยอะมาก นะครับ ค่อยๆถอดออกไปนะครับ อันนี้ก็คือตอนที่เราพันเนี่ยครับ เราต้องใช้เวลาเหมือนกัน เน่า อะไรไม่รู้เน่าตรงนี้ มันมีน้ำขังอยู่ในพลาสติก ยะลา ไม่รู้จะติดไหม เราต้อง เอาพลาสติกออกแล้วกัน พลาสติกออก โอเคนะครับ ถอดพลาสติกแล้ว เรา ต้องหาว่า มันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราผูกอันนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยอันนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้เหรอ จำไม่ได้ว่าอันไหนมัดก่อนหลังแล้วเนี่ย ไม่ใช่ ปัญหาละ จำไม่ได้ว่าอันไหน ก่อนที่เราจะเอาออก ต้องมัดก่อน อันตรายถ้าไม่มัดนี่คือถ้ามันเกิด อะไรนะ ต้องมัดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วถ้าไม่มัดขึ้นมาแล้วมันเกิด ไม่ติดนี่แหละเรื่อง ทีนี้ หาไม่เจอถูกไหมครับเราใช้วิธีการกรีดเลยเนาะ ดูเลย นี่นะครับบิสมิลลาห์ ที่ของ มดอยู่ นี่ครับ เลยก็โอเคอยู่ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ นะ แผลก็ติดแล้ว น้ำมันเข้าเนี่ย ร่องนี้ มา ดูนะฝนอย่างนี้แหละ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ต้องผูก เพิ่มเติม กันเหนียว ไอ้ตอนที่ ทำไม่ยากตอนที่ถอดนี่แหละงง อะไร หลุดนะ เราจะกรีดอันนี้บิสมิลลาห์ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือแผลตรงนี้แห้งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือตรงนี้มันมีปัญหาก็คือ ตอนที่เราทาบกิ่ง น้ำมัน ติดอยู่ข้างในแล้วก็มันไม่แห้งเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น ต้องหาฉีดยา ต้องการที่จะไม่ให้เชื้อรา นะครับเจริญเติบโตส่วนด้านนี้ครับ เราทาบกิ่ง มี3ต้น เนาะ1 2แล้วก็ด้านหลังอีกตัวหนึ่ง นะแผลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก็แห้งดี สวยนะครับก็น่าจะติดแล้วนะครับ ส่วนอีกต้นฝั่งนี้นะครับ นะ อันนี้คือแห้งกันนะครับ นะแผลก็ไม่ได้ติดเชื้อ ก็น่าจะสมานแล้วนะครับ เนี่ย โอเคนะครับอันนี้ที่เราผูกไว้ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้มันเกิด การแง้มลงมานะไม่ใช่มันแตกนะไอ้ตัวนี้ ถือว่าอยู่ที่เดิมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะทำต้นทุเรียน3ขาป้องกันการล้มนะครับในอนาคตเราต้องการที่จะให้มีความสามารถในการที่จะทนต่อแรง ลมนะครับ แล้วเราสามารถที่จะทำให้มันเนี่ย ไม่ล้มง่ายๆนะครับเพราะว่ามีขา3ขาในการที่จะยันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ